สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเป้อีกแล้ว วันนี้นะคะ สวัสดี 10 โมงเช้า 10 โมงครึ่งๆเนาะพี่น้อง เสียงหายเพราะว่าไม่ได้เป็นหวัดนะคะ ดื่มเยอะไปหน่อย <laughs> ดื่มเยอะไปหน่อยค่ะ วันนี้ก็เลย จะมากินส้มตำ ส้มตำกุ้งสดค่ะ แล้วก็ เส้นมาม่า เอามาม่ามารวมไปด้วยนะคะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ผักไม่มีไม่เยอะ ไม่มีแค่ผักกาดแก้วเท่านั้นเองค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาจ้า มาจ้า ไม่พูด โอ๊ย เสียง คอห้อง ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เพราะเสียงหาย จะกินให้เสียงกลับมาค่ะ ล่อไวน์แดงไปเกือบ ขวด ก็เลยอยากกินเผ็ดๆ <coughs> กินติดต่อกัน2 วันพี่น้องเลย ทำให้เสียงหาย น่าจะ ห่อไปเลย กินแบบห่อ เสร็จ แซ่บหลายกระติดแขวเด้อพี่น้อง ตอนนี้สินค้าใหม่ของเป้ก็จะมีคอลลาเจน นอกจากคอลลาเจนแล้ว เป็นนมผึ้งแล้วก็จะมีวิตามินซี วิตามินซีเม็ดฟูตัวนี้นะคะ รสชาติดี รสชาติสตรอเบอรี่ กินทุกวัน ลดโควิด กลัวโควิด ช่วงนี้ โอไมครอนมันมาไวนะคะ มันติดง่าย ติดเยอะมาก โกโค้ชคนก็เริ่มติดกันเยอะแล้ว เป้ก็เลยต้องป้องกันด้วยการ ดื่มวิตามินซีค่ะทุกคน แบรนด์นี้นะ มันเป็นแบรนด์สวิตเป็นแบรนด์ลูกโปรดของเป้เลย เนี่ยค่ะ 1,000 มิลลิกรัมนะคะตัวเนี้ย ใส่บะเขือหืนพร้อม ไม่ใช่มีตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ เหมือนกันของสวิตเหมือนกัน แต่เป็นแบบซอง ซองหนึ่งจะมี5กรัม นะคะ 1,000 มิลลิกรัม 1ซองมี5กรัม อุ๊ย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบผงแบบชง ตอนนี้สลับสับเปลี่ยนกินกันแต่ละวันนะคะ เช้ามาก็อันนี้ พรุ่งนี้ก็อันนี้สลับกัน 2ตัวนี้สลับกันค่ะ กินแบบเม็ดฟู่มั่ง กินแบบ นะคะ กินแบบเม็ดฟู่มั่ง แล้วก็บางทีก็อยากกินแบบชง ชงนี้ละลายเร็วมาก ละลายเร็วมากนะคะ ไม่ต้องใช้แก้วคนเลย ละลายเร็วมาก แป๊บเดียว อันนี้ก็ละลายเร็วจริงๆ <coughs> ใครสนใจก็ไปหาตามมันเดอร์ เพื่อนเป้ที่อยู่โกโคสก็ ไปหาได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจจะ pre-order ก็ pre มาได้นะคะ ว่าเป้ขายอยู่ แต่จะแพงนิดนึงค่าขนส่ง ใครสู้ราคาก็ทักมาได้นะคะ เสียงข่อยกลับมากับงานนี่แหละ กุ้งสดๆอย่างเงี้ย ซื้อมาจาก shopping center ซื้อมาแล้วเป้ก็แช่เบียร์นะคะทุกคน แช่เบียร์ไว้ประมาณ 3-4 นาที กรอบมาก แช่แล้วก็ล้างให้เกลี้ยง แล้วก็มาตำกับส้มตำ แซ่บ โอ้ย คำใหญ่ปวดพี่น้อง กินยั่ว มา ยี่ห้อสวิต <coughs> ยี่ห้อสวิตในสินค้าเขาดีทุกตัวนะคะ กินยังไงพุงก็ไม่ป่อง เพราะ เป้มีคอลลาเจน กินไปขายของไปอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คอลลาเจนตัวนี้กิน ใครๆก็พุงยุบ เป้กินเยอะขนาดเนี้ย ไม่มีพุงนะทุกคน